สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆทุกๆคนนะครับ พาทุกคนมาอยู่ที่แปลงถั่วพูนะครับ หลังจากที่ ฝนได้ถล่มลงมานะครับ เมื่อสักครู่ ตกอยู่ประมาณสักเกือบชั่วโมงนะครับ ก็จะมี น้ำขังอยู่ตรงร่องแปลงผักของเรานะครับ แต่เราได้ป้องกันไว้แล้วนะครับ ก็คือการยกร่อง ก่อนที่เราจะปลูกถั่วพูนะครับ เราได้ทำการยกร่องก่อนนะครับ ป้องกันน้ำ ท่วมโคนขังโคนนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำ ท่วมหรือขังนานๆนะครับ จะมีผลเสียต่อถั่วพูนะครับ จะทำให้เกิดโรคได้นะครับโรค รากเน่าโคนเน่าอาจจะเป็นเชื้อราได้นะครับ นี่ครับเราป้องกันไว้แล้ว เพราะว่าหน้าฝนนะครับ ฝนอาจจะตกทุกวันอาจจะตกหนักกว่านี้นะครับ นี่แค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับ ก็ยังขังประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนจริงๆนะครับ อาจจะเยอะกว่านี้ เราก็ได้ทำการป้องกันโดยการยกร่องไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของ ถ้าเราป้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ ยาเชื้อรา ในการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับ คือผมใช้ตัว เมทาเลซินนะครับ ในการป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราและก็รากเน่าโคนเน่านะครับ ผมไม่ได้ฉีดบ่อยนะครับ นานๆจะฉีดครั้งนะครับ เพื่อป้องกัน นี่นะครับแต่ก่อนจากที่เราจะปลูกนะครับ ก็คือป้องกัน โดยที่ เราทำการยกร่องแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ คือเบื้องต้นในส่วนของใช้ยาก็คือจะตามมาในอีก step หนึ่งนะครับ นี่นะครับ พาทุกคนได้มาดูนะครับ ว่าผลดีของการ ปลูกผักยกร่อง ก็ป้องกันได้เยอะนะครับ น้ำก็จะได้ไม่ท่วมขังตรงบริเวณโคนของ ต้นถั่วพูนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ มีแปลงแรกเลยที่ผมปลูกไว้หนึ่งงาน ผม ไม่ได้ยกร่องนะครับ พอหน้าฝนจริงๆนะครับ น้ำมันจะฉ่ำแล้วก็จะแฉะอยู่ตรงโคนนะครับ ซึ่งน้ำจะระบายไม่ทันนะครับ ช่วงหน้าฝน ก็ยืนต้นตายไปเยอะนะครับ กับโรครากเน่าโคนเน่ามีเยอะนะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ในการปลูกใหม่ก็คือ เรายกร่องตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่แรกเลย ก่อนที่เราจะลงปลูกนะครับ เป็นขั้นตอนแรกนะครับ ที่จะป้องกัน โรคแบบนี้ได้นะครับโรครากเน่าโคนเน่า นี่นะครับ ได้ฝนนะครับ ก็เขียวขึ้นมาบ้าง ก่อนหน้านี้อากาศร้อนมากนะครับ ก็มีดอก ติดขึ้นมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็มีดอกเพิ่มมา ก็พอได้เก็บอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ ก็รอหน้าฝนนะครับ หน้าฝนเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าถ้าฝนตกหนักจริง ๆ นะครับ แปลง จะมีน้ำท่วมขังหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ดูตรงนี้เลย นี่นะครับข้อดี ผมคิดว่าการปลูกผักปลูกผลไม้ก็ต้องประมาณนี้นะครับ ก็คือต้อง ยกร่องเพื่อป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่านะครับ แล้วก็พวกเชื้อราอะไรประมาณนี้นะครับ พาทุกคนได้มาดู ระยะห่างระหว่างแถวนะครับ ก็ประมาณ เกือบ2 เมตรนะครับ ระยะห่างของแถวก็มีผลเหมือนกันนะครับ ระยะห่างของแถว เพราะว่าถ้าเราปลูก แถวทีนะครับ ความโปร่งความโล่งจะไม่มีนะครับ จะทำให้เกิดโรคง่าย หรือแมลงศัตรูพืชจะง่ายนะครับ ก็เราต้องปลูกห่างมากนะครับ นี่นะครับ เราปลูกห่าง แต่ระหว่างต้นนะครับ อยู่ที่ทุกๆคนจะปลูกนะครับ ระหว่างต้นถ้าปลูกทีนะครับ ก็พยายาม ดูแมลงศัตรูพืชหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าต้นมันทึบ จะเป็นแหล่งหลบซ่อนของพวกหนอนพวกเพลี้ยพวกอะไรได้นะครับ ก็ลองดูสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับปลูกถั่วพู จริงๆไม่ยากนะครับปลูกถั่วพู ก็ขอให้มีน้ำนะครับ ดูแลเรื่องปุ๋ย แล้วก็ ฉีดยาบ้างนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราจะปลูกจำหน่าย แต่ถ้าสมมติว่าเราจะปลูกรับประทานเองนะครับ ก็ใช้ปลอดสารได้นะครับ ใช้ น้ำส้มควันไม้ได้นะครับ ใช้ ยาสูบนะครับ ใช้ยาสูบหมักกับเหล้าขาวฉีดได้เลยครับ ส่วนฮอร์โมนก็เป็นฮอร์โมนไข่นะครับ ลองฉีดดูนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าส่งตลาดนะครับ เพราะว่า ส่งตลาดเราก็ต้องดูยานะครับ ว่าเราฉีดวันนี้กี่วันเราเก็บแล้วก็ ส่งตลาดแล้วก็คือยาหมดฤทธิ์ยาแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกัน ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ